หญ้าก็กำลังเขียวชะอุ่มค่ะงัวก็พอได้เล็มหญ้า พอมีหญ้าได้กินอยู่จ้ามาเลี้ยงงัวกะ ร้อนแล้วค่ะ กำลังจะเที่ยงไออุ่นร้อนเลยเข้าร่มอยู่เถียงนาจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะมาเลี้ยงงัวคือเก่าละลมวีวีเย็นสบายเลยจ้าพี่น้อง ฟ้าสวยงามฟ้าสีครามสวยมากๆร้อนแล้วค่ะกำลังจะเที่ยงไออุ่นร้อนเลยเข้าร่มอยู่เถียงนาจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะมาเลี้ยงงัวคือเก่าละค่ะสาบเสร็จแล้วก็ต้องมาสวัสดีพี่น้องชาวเรียวชาวเฟซบุ๊กนำกัน สู่มือสู่มือพี่น้องจ้า เป็นคือกันแต่สิร้องเพลงละพี่น้อง อย่าเพิ่มเบื่อเด้อค่ะเด้อเบิ่งให้บุญเพียรแน่เด้อค่ะ อย่าเบื่อกันเด้อค่ะเบิ่งไปแน่กดไลค์กด อากาศดีดีค่ะเย็นสบายเย็นสบายลมแรงมากๆอยู่เถียงนาค่ะเถียงนาน้อยค่ะว่าเถียงในค่ำเฮาก็เล่นดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องแชร์กดคอมเมนต์ให้นำแน่เด้อค่ะเด้อสิขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าหลายๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะพบกับบุญเพียรคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเรียวสุขผู้สุขคนลมวีวีเย็นสบายเลยจ้าพี่น้อง ฟ้าสวยงามฟ้าสีครามสวยมากๆไปพบปะเพื่อนๆพี่น้องชาวเรียวนำกันนะ เด้อค่ะเด้อพี่น้องชาวเรียว น้องใหม่ แชร์กดคอมเมนต์ให้นำแน่เด้อค่ะเด้อสิขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าหลายๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะพบกับมือใหม่เฮ็ดไปเรื่อยๆอย่าท้อ ไปเลี้ยงงัวไปทำงานมีเวลาว่างเฮาก็โพสต์ลงไป วันนี้ฟ้าสวยมากๆเลยจ้ะ บุญเพียรใหม่เด้อค่ะเด้อคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย วันนี้ฟ้าสวยมากๆเลยจ้ะ พบกับบุญเพียรคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเรียวสุขผู้สุขคนแชร์กดคอมเมนต์ให้นำแน่เด้อค่ะเด้อสิขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าหลายๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะพบกับจะสิร้องเพลงล่ะพี่น้อง อย่าเพิ่มเบื่อเด้อค่ะเด้อเบิ่งให้บุญเพียรแน่เด้อค่ะ อย่าเบื่อกันเด้อค่ะเบิ่งไปแน่กดไลค์กด หญ้าก็กำลังเขียวชะอุ่มค่ะงัวก็พอได้เล็มหญ้า พอมีหญ้าได้กินอยู่จ้ามาเลี้ยงงัวกะ อากาศดีดีค่ะเย็นสบายเย็นสบายลมแรงมากๆอยู่เถียงนาค่ะเถียงนาน้อยค่ะว่าเถียงแชร์กดคอมเมนต์ให้นำแน่เด้อค่ะเด้อสิขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าหลายๆเด้อค่ะเด้ อคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะพบกับนาน้อยลองบ่ได้เพลงนี้ก็ม่วนๆ โทรหาแน่เด้อจำเบอร์ หญ้าก็กำลังเขียวชะอุ่มค่ะงัวก็พอได้เล็มหญ้า พอมีหญ้าได้กินอยู่จ้ามาเลี้ยงงัวกะ วันนี้ฟ้าสวยมากๆเลยจ้ะ เย็นกว่าร้อนจ้าวันนี้เบิ่งบรรยากาศ ฟ้าสวยสวย สีครามเลยค่ะฟ้า แชร์กดคอมเมนต์ให้นำแน่เด้อค่ะเด้อสิขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าหลายๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะพบกับบุญเพียรคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเรียวสุขผู้สุขคน พบกับบุญเพียรคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเรียวสุขผู้สุขคน สบายอยู่จ้าเย็นสบายอยู่ทุ่งนา ความเย็น วันนี้อากาศดีเย็นสบายกว่า โทน้องได้ บ่มีแนวสิเว้าก็มีเด้อค่ะ พบกันคือเก่าค่ะ หญ้าก็กำลังเขียวชะอุ่มค่ะงัวก็พอได้เล็มหญ้า พอมีหญ้าได้กินอยู่จ้ามาเลี้ยงงัวกะร้อนแล้วค่ะ กำลังจะเที่ยงไออุ่นร้อนเลยเข้าร่มอยู่เถียงนาจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะมาเลี้ยงงัวคือเก่าล่ะ ที่แรกว่าเล่นไปเล่นมาท้อโอ้ยบ่ท้อดอกพี่น้อง แต่เฮาเล่นซื่อๆเฮาก็เล่นเฮาลงเฟซเล่นๆบ่ได้เงินได้แชร์กดคอมเมนต์ให้นำแน่เด้อค่ะเด้อสิขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าหลายๆเด้อค่ะเด้ อคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะพบกับแชร์กดคอมเมนต์ให้นำแน่เด้อค่ะเด้อสิขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าหลายๆเด้อค่ะเด้ อคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะพบกับอาน้อยลองบ่ได้เพลงนี้ก็ม่วนๆ โทรหาแน่เด้อจำเบอร์เย็นกว่าร้อนจ้าวันนี้เบิ่งบรรยากาศ ฟ้าสวยสวย สีครามเลยค่ะฟ้า ร้อนแล้วค่ะ กำลังจะเที่ยงไออุ่นร้อนเลย เข้าร่มอยู่เถียงนาจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาเลี้ยงงัวคือเก่าล่ะบ่น้อเนาะ บุญเพียรคือเป็นแบบมื้อใดบ่ได้โพสต์ มันหงุดหงิดหนหวยเด้พี่น้อง แม่นบ่เจ้าว่า ถ้าสาบเสร็จแล้วก็ต้องมาสวัสดีพี่น้องชาวเรียวชาวเฟซบุ๊กนำกัน ซุมื้อซุมื้อพี่น้องจ๋า เป็นคือกันได้พบปะเพื่อนๆ พี่น้องชาวเรียวนำกันนะ เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ชาวเรียว น้องใหม่ ร้อนแล้วค่ะ กำลังจะเที่ยงไออุ่นร้อนเลย เข้าร่มอยู่เถียงนาจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาเลี้ยงงัวคือเก่าล่ะ เย็นกว่าร้อนจ้าวันนี้ เบิ่งบรรยากาศ ฟ้าสวยสวย สีครามเลยค่ะ ฟ้า ได้พบปะเพื่อนๆ พี่น้องชาวเรียวนำกันนะ เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ชาวเรียว น้องใหม่ เย็นกว่าร้อนจ้าวันนี้ เบิ่งบรรยากาศ ฟ้าสวยสวย สีครามเลยค่ะ ฟ้า ที่แรกว่าเล่นไปเล่นมาท้อ โอ้ย บ่ท้อดอกพี่น้อง แต่เฮาเล่นซื่อๆ เฮาก็เล่น เฮาลงเฟซเล่นๆ บ่ได้เงินได้สาบเสร็จแล้วก็ต้องมาสวัสดีพี่น้องชาวเรียวชาวเฟซบุ๊กนำกัน ซุมื้อซุมื้อพี่น้องจ๋า เป็นคือกันเด้อค่ะ พบกันคือเก่าค่ะ ค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนะคะ อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศก็ดีดี ลมเด้อค่ะ พบกันคือเก่าค่ะ ได้พบปะเพื่อนๆ พี่น้องชาวเรียวนำกันนะ เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ชาวเรียว น้องใหม่ เด้อค่ะ พบกันคือเก่าค่ะ ที่แรกว่าเล่นไปเล่นมาท้อ โอ้ย บ่ท้อดอกพี่น้อง แต่เฮาเล่นซื่อๆ เฮาก็เล่น เฮาลงเฟซเล่นๆ บ่ได้เงินได้ หญ้าก็กำลังเขียวชอุ่มค่ะ งัวก็พอได้เล็มหญ้า พอมีหญ้าได้กินอยู่จ้า มาเลี้ยงงัวกะ ที่แรกว่าเล่นไปเล่นมาท้อ โอ้ย บ่ท้อดอกพี่น้อง แต่เฮาเล่นซื่อๆ เฮาก็เล่น เฮาลงเฟซเล่นๆ บ่ได้เงินได้บ่น้อเนาะ บุญเพียรคือเป็นแบบมื้อใดบ่ได้โพสต์ มันหงุดหงิดหนหวยเด้พี่น้อง แม่นบ่เจ้าว่า สวัสดีค่ะ น้องไออุ่นเองค่ะ น้องไออุ่นอยู่เถียงนานะคะ ที่แรกว่าเล่นไปเล่นมาท้อโอ้ยบ่ท้อดอกพี่น้อง แต่เฮาเล่นซื่อๆเฮาก็เล่นเฮาลงเฟซเล่นๆบ่ได้เงินได้บ่น้อเนาะ บุญเพียรคือเป็นแบบมื้อใดบ่ได้โพสต์มันหงุดหงิดหนหวยเด้พี่น้อง แม่นบ่เจ้าว่า สบายอยู่จ้าเย็นสบายอยู่ทุ่งนา ความเย็น วันนี้อากาศดีเย็นสบายกว่า ที่แรกว่าเล่นไปเล่นมาท้อโอ้ยบ่ท้อดอกพี่น้อง แต่เฮาเล่นซื่อๆเฮาก็เล่นเฮาลงเฟซเล่นๆบ่ได้เงินได้คำเฮาก็เล่นดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเย็นกว่าร้อนจ้าวันนี้เบิ่งบรรยากาศ ฟ้าสวยสวย สีครามเลยค่ะฟ้า ที่แรกว่าเล่นไปเล่นมาท้อโอ้ยบ่ท้อดอกพี่น้อง แต่เฮาเล่นซื่อๆเฮาก็เล่นเฮาลงเฟซเล่นๆบ่ได้เงินได้ร้อนแล้วค่ะกำลังจะเที่ยงไออุ่นร้อนเลยเข้าร่มอยู่เถียงนาจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะมาเลี้ยงงัวคือเก่าล่ะบ่น้อเนาะ บุญเพียรคือเป็นแบบมื้อใดบ่ได้โพ